มาดูทางลอดครับ บ้านบัวครับทางลอดใต้ทางรถไฟครับ มีคนอยากเห็นครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูครับ วันนี้วันที่ 22วันพุธ 22 พฤษภาคม 2567 นะครับ ครับ ช่วงนี้ก็ฝนนี่ปรอยๆนะครับ ก็ทันทีนะครับ มีน้ำขังนะครับรถวิ่งได้ปกตินะครับ แต่ไม่มีแต่มีคำว่าแต่ ตรงนี้ครับ อันนี้ฮักครับนี่ ผมขอโทษที กินยากเลยนะ นี่ครับอันนี้ฮะ สวัสดีครับ มีทางใช่ครับ สะพานสูงนะครับผมจะไปทางครับสแกแสงครับสวัสดีครับ ในเช้านี้ก็ อยู่ขับรถอันนี้ก็ขับรถเล่นแต่เช้าครับวันหยุดวันนี้วิสาขบูชานะครับ ครับวันนี้ครับไปดูเขาน้ำบ้านเองนี่เลย